เราอยู่ที่วัดไทยวัฒนารามครับผม หนึ่งใน unseen in แม่สอดครับผมที่น้ำตกแม่กาษาครับ สวัสดีครับ ผมไมค์ ชนาธิปนะครับ กลับมาพบกับไมค์อีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่องโอชยะ Channel ครับ วันนี้ไมค์มาในแคมเปญเที่ยวเมืองไทยไปกับโอชายะครับ โดยไมค์เนี่ยจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับผมก่อนที่เราจะไปเติมความสุขกับโอชายะนะครับ ไมค์จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอแม่สอดก่อนครับเพื่อเป็นสิริมงคลกับพวกเรานะครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นเดินทางในวันนี้ครับผมไปครับเดี๋ยวไมค์พาไปไหว้พระ และตอนนี้นะครับเราอยู่ที่วัดไทยวัฒนารามครับผมเป็นวัดที่ไม่ไกลจากตัวเมืองมากนะครับ สถาปัตยกรรมด้านหลังผมเนี่ยงดงามแล้วก็แปลกตามากเลย เพื่อนๆจะต้องชอบแน่ๆครับใครที่มาแวะแม่สอดเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะครับ ต้องมาเช็คอินที่นี่ให้ได้ครับ วัดไทยวัฒนาราม ตั้งอยู่ก่อนถึงสะพานมิตรภาพไทยเมียนมา เป็นวัดที่งดงามอีกหนึ่งวัดในแม่สอดครับ สร้างด้วยศิลปะแบบวัดในพม่า สีเหลืองทองอร่ามภายในวัด ประดิษฐานพระพุทธมหามุนี ซึ่งเป็นพระพุทธรูปจำลองครับ และในที่ต่อไปที่ผมจะพาไปเนี่ยรับรองครับจะต้องถูกใจสายรักธรรมชาติแน่นอน อยากไปกันแล้วใช่ไหมครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ หนึ่งใน unseen in แม่สอดครับผมที่น้ำตกแม่กาษาครับอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองแม่สอดมากครับ รวมถึงด้านบนเนี่ยก็ยังมีจุดชมวิวสวยๆไว้ให้เพื่อนๆได้มาชมมาถ่ายรูปกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันครับไป น้ำตกแม่กาษาเป็นน้ำตกขนาดใหญ่มีด้วยกัน2ชั้นครับ เมื่อเดินขึ้นไปด้านบนเป็นจุดถ่ายรูปที่มองเห็นวิวธรรมชาติ และเมื่อมองลงมาด้านล่างจะเห็นภาพมุมกว้างของธารน้ำใสได้อย่างชัดเจนครับ น้ำตกแม่กาษาสามารถลงเล่นน้ำได้แบบชิลๆโดยที่ไม่เป็นอันตรายเลยครับ น้ำใสจนมองดูแล้วคล้ายกับสระว่ายน้ำเลยทีเดียวครับ เที่ยวกันเต็มอิ่มแล้วนะครับสำหรับวันนี้ต่อไปเราไปตามหาโอชยะเพื่อเติมความสุขกันครับ
I lost my best friend to 23. She left her body and hovered above me.
สวัสดีครับ ขอชานมไข่มุก5แก้วครับ
ค่ะหวานปกติไหมคะ
เอาหวานน้อย1แก้วแล้วก็ปกติ4แก้ว
สักครู่นะคะ
ครับ ตอนนี้ไม้อยู่ที่ร้านโอชยะสาขาโรบินสันแม่สอดนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันซิว่ามาตรฐานความอร่อยของโอชยะเนี่ยจะยังเหมือนเดิมหรือเปล่า นี่ครับแก้วของผมเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูครับ หายเหนื่อยเลยนะครับวันนี้ รสชาติก็เป๊ะเหมือนเดิมนะครับสำหรับโอชยะเนี่ยไม่ว่าจะไปทานที่สาขาใดก็ตามนะครับก็จะได้มาตรฐานเดียวกันทุกสาขาก็เพราะว่าโอชยะนะครับมีทีมควบคุมคุณภาพหรือ QC จากบริษัทนะครับคอยตรวจสอบแล้วก็ให้คำแนะนำแก่ร้านโอชยะทุกๆสาขาเพื่อที่จะได้มอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภคครับไม่ว่าจะไปใช้บริการที่สาขาใดก็ตามดีขนาดนี้แถมราคายังย่อมเยาด้วยนะครับสมกับคำที่ว่าขายความสุขแถมน้ำจริงๆครับและต้องขอขอบคุณนะครับร้านโอชยะสาขาโรบินสันแม่สอดครับที่ได้เอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ให้ไม้เนี่ยมาเติมความสุขกับโอชยะอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับใครที่อยู่แม่สอดหรือมาเที่ยวที่แม่สอดนะครับก็อย่าลืมครับแวะมาเติมความสุขเหมือนไม้ได้ครับที่ร้านโอชยะสาขาโรบินสันแม่สอดครับและใน episode ต่อไปนะครับทางโอชยะเนี่ยจะพาเพื่อนๆไปเติมความสุขที่สาขาไหนหรือพาไปเที่ยวที่ใดเนี่ยอย่าลืมติดตามกันได้ที่ช่องโอชยะ Channel นะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญกับทางโอชยะครับวันนี้ไมค์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ